นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 545 หลังจากที่หลิวเก๋อนะครับจักรพรรดิยงโชนั้นได้เปิดกล่องที่อดีตยอดฝีมือลึกลับเคยทิ้งไว้ให้ใช่แล้วครับในนั้นมันก็คือดาบแห่งความว่างเปล่าหรือดาบแห่งความเงียบงันนะครับเป็นสุดยอดสมบัติระดับสวงสวรรค์ขั้นสุดยอด ตั้งแต่ที่เคยมีมานะครับจะกล่าวว่าดาบเล่มนี้แข็งแกร่งที่สุดตั้งแต่ต้นจนณปัจจุบันก็ว่าได้เขาได้ใช้ดาบเล่มนี้นะครับพุ่งโจมตีใส่ลู่โจทว่าอย่างไรก็ตามนะครับไม่สามารถผ่านม่านพลังสีฟ้าของลู่โจได้แต่อย่างไรก็ดีนะครับดูเหมือนเขาจะเห็นอะไรบางอย่างเมื่อเขาสังเกตเห็นว่าพลังสีฟ้าของลู่โจนั้นค่อยๆลดลงเมื่อโลพลังที่ป้องกันลดลงสักวันหนึ่งมันต้องหมดลงจะช้าจะเร็วยังไงซะหลิวเก๋อก็ยังคงมุ่งมั่นคิดที่จะจัดการกับลู่โจให้จงได้ คูเฉิงเองนะครับก็ได้ช่วยผู้เป็นเจ้านายเขาได้ใช้พลังฝ่ามือและเครื่องรางจู่โจมลู่โจนะครับเป็นเวลาติดต่อกันนานกว่า15นาทีด้วยกันแม้ว่าจะโจมตีมากมายแค่ไหนนะครับแต่แสงสีฟ้ารอบตัวลู่โจก็สามารถกำจัดพลังได้หมดกูเฉิงได้ถอยหลังกลับนะครับตัวเขาได้ถอยหลังกลับมากว่า100 เมตรในตอนนี้กูเฉิงเริ่มรู้สึกกลัวถ้าหากผู้อาวุโสจีตอนหมดสติยังเก่งกาจขนาดนี้แล้วพวกเราจะต่อสู้กับผู้อาวุโสจีในยามที่เขาตื่นได้ยังไงฝ่าบาทพลังงานสีฟ้าเริ่มลดลงอีกแล้วแม้ว่ากูเฉิงจะถอยกลับมานะครับแต่การโจมตีของเขาในก่อนหน้านี้ก็ยังใช้ได้ผล หลิวเก๋อพยักหน้าอย่างพึงพอใจนะครับดาบแห่งความเงียบในมือของเขาสั่นเครือเล็กน้อยหลิวเก๋อหันมาเฝ้าดูการต่อสู้ระหว่างคูยี่รานและหวางซื่อเจียทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันนะครับในขณะที่ถอยห่างไปจากที่นี่มากขึ้นการต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายนั้นทัดเทียมกันมันเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าฝ่ายไหนนั้นจะได้ชัยไป กูเฉิงได้พูดออกมาอย่างไม่พอใจไม่จำเป็นต้องห่วงแม่ทัพกูยี่ร้านฝ่าบาทแม่ทัพกูยี่ร้านกับข้าต่างก็เป็นชาวลัทธิขงจือกูยี่ร้านเป็นผู้ที่จะต่อสู้ได้อย่างอาจหาญในทุกๆครั้งข้าเชื่อว่าเขาจะต้องเอาชนะหวางซื่อเจียได้ในไม่ช้าดีหลิวเก๋อตอบกลับหลังจากนั้นตัวเขาก็ได้ยกดาบขึ้นลวดลายขลังสีแดงนะครับได้เรืองแสงเจิดจ้าอีกครั้ง กูเฉิงนะครับยังคงประสานฝ่ามือของตัวเองเขาคิดจะใช้เครื่องรางจู่โจมอีกครั้งข้าเองก็จะสู้เคียงข้างท่านฝ่าบาทสีหน้าของผู้โสทั้งสี่ของจินถิงซานนะครับเริ่มเปลี่ยนแปลงไปหลังจากได้เห็นภาพการต่อสู้นี้พลังป้องกันของท่านปรมาจารย์ดูอ่อนแอลงแล้วกูเฉิงและหลิวเก๋อคงจะร่วมมือกันเพื่อกำจัดพลังพวกนั้นเจ้าพวกนี้นี่มันน่ารังเกียจเสียจริงต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อดึงดูดความสนใจของเจ้าพวกนั้นเมื่อคิดได้แบบนั้นนะครับผู้โสทั้งสี่ก็ได้แต่สบตากัน กูเฉิงและหลิวเก๋อ พยายามที่จะโคจรพลังลมปราณก่อนจะมุ่งหน้าบินไปหาลู่โจเครื่องรางจำนวนนับไม่ถ้วนได้ล้อมรอบคนทั้งสามเอาไว้กูเฉิงนะครับ ต้องการที่จะลดพลังการป้องกันของลู่โจให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะสร้างช่องว่างให้กับหลิวเก๋อได้โจมตีในตอนนั้นเองเครื่องรางทั้งหลายก็ได้ถาโถมเข้าใส่ลู่โจชู ที่หลังของด้านหน้าผาศาลาตะวันออกนะครับมีใครบางคนแต่งกายด้วยชุดสีขาวราวกับหิมะได้ปรากฏตัวขึ้นผู้ฝึกยุทธคนนั้นนะครับได้มาพร้อมกับร่างอวตารโลกุตารากายร้อยวิถีดอกบัว8กีบตูมด้วยคลื่นพลังลมปราณอันมหาศาลนี้ครับที่กระเพื่อมออกมาจากร่างอวตารที่สูงกว่า100 ฟุตพลังลมปราณเหล่านั้นได้ทำลายเครื่องรางที่มีนะครับ เครื่องรางทั้งหลายได้ตกลงสู่พื้น กูเฉิงที่ไม่ทันระวังตัวนะครับตัวเขาถูกคลื่นกระแทกกลับจนต้องกระเด็นกระดอนถอยไปกูเฉิงในตอนนี้ได้รับบาดเจ็บจากพลังป้องกันของลู่โจมาก่อนหน้านี้ด้วยเหตุนี้ ด้วยเหตุนี้นะครับตัวเขาจึงได้รับบาดเจ็บมากยิ่งขึ้นกูเฉิงกระเด็นนะครับก็ได้กระอักเลือดออกมาเต็มปาก นี่มันฝีมือใครหลิวเก๋อหันไปมองนะครับก่อนที่จะใช้พลังฝ่ามือหลิวเก๋อได้ใช้พลังฝ่ามือเพื่อช่วยเหลือกูเฉิงเอาไว้นั่นเองพลังอวตารรูปร่างหญิงนะครับที่สูงกว่า100 เมตรที่ตั้งตางานอยู่ต่อหน้าลู่โจภายใต้แสงเทียนภายใต้แสงสีทองอันเหลืองอารามนะครับกีบดอกบัวทั้ง8กีบกำลังหมุนรอบดอกบัวอย่างช้าๆที่ใกล้ๆกับร่างอวตารนะครับมีหญิงสาวสวมชุดขาวนะครับยืนอยู่คนคนนั้นแน่นอนนะครับก็ไม่ใช่ใครอื่นเทพธิดาเย่เทียนซินของเรานั่นเองศิษย์น้องหกหมิงซื่ออินอุทานออกมาด้วยความตกใจผู้อาวุโสทั้งสี่เองต่างก็ตกใจเช่นกันนี่คือลูกศิษย์คนที่6ของจินถิงซานเย่เทียนซินอย่างนั้นเหรอเฮ้ ศิษย์พี่หกมีพลังอวตารดอกบัว8กีบน้ำเสียงของจูหงกงนะครับดูอยากจะไม่เชื่อในขณะเดียวกันนะครับกลุ่มผู้ฝึกยุทธหญิงที่ได้มารวมตัวกันพวกนางก็ได้ตั้งแถวสี่เหลี่ยมก่อนจะพูดออกมาอย่างพร้อมเพรียงกันยินดีต้อนรับกลับท่านเจ้าวังผู้ฝึกยุทธหญิงต่างก็เคยเป็น ผู้ฝึกยุทธหญิงทุกคนต่างก็เคยเป็นสาวกของวังจันทราหรือตำหนักเหยียนเย่มาก่อนนะครับพวกนางต่างก็นับถือเย่เทียนซินให้เป็นประมุขของนางในตอนนี้เย่เทียนซินกลับมาที่จินถิงซานนะครับในฐานะผู้ที่มีพลังอวตารร้อยวิถีดอกบัว8กีบพวกนางแทบที่จะสงบสติอารมณ์ไม่ได้เลยพวกนางจ้องมองไปที่นั่น เย่เทียนซินนะครับด้วยน้ำตาที่เอ่อล้นประมุขของทุกคนบัดนี้ได้กลับมาแล้วเย่เทียนซินไม่ได้ตอบอะไรพวกนางนะครับในตอนนี้เย่เทียนซินรู้ว่ามีเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องจัดการก่อนจากการสนทนารอบข้างนะครับหลิวเก๋อรู้ได้ทันทีว่าแม่นางชุดขาวก็คงจะเป็นศิษย์ของจีเทียนเต้าเฮ้อข้าประเมินพี่จีตามไปจริงๆใครจะไปคิดล่ะว่าเขาจะมีลูกศิษย์ที่มีฝีมือเช่นนี้เย่เทียนซินผู้มีพลังอวตาร8กลีบในน้ำเสียงของหลิวเก๋อนะครับมีทั้งความตื่นตกใจและความสงสัยและไม่อยากจะเชื่อปะปนอยู่เย่เทียนซินนั้นเงยหน้ามองทุกคนนะครับก่อนที่จะพูดด้วยความเย็นชา เจ้าพวกผู้บุกรุก มีเพียงชะตากรรมเดียวที่เลวร้ายและความตายเท่านั้นที่รอคอยพวกเจ้าอยู่ เย่เทียนซินนะครับเพิ่งจะกลายเป็นผู้ที่มีพลังอวตารโลกุตารกายร้อยวิบัติดอกบัว8กีบคลื่นพลังเสียงของนางที่ปลดปล่อยออกมาเป็นพลังจากเคล็ดวิชาคลื่นนภาที่ปะปนกับคลื่นเสียงอยู่คลื่นเสียงของนางมุ่งหน้าไปหาผู้บุกรุกนะครับมันไม่ได้แตกต่างอะไรจากคลื่นยักษ์อันเกรี้ยวกราดหลิวเก๋อนะครับได้ใช้พลังฝ่ามือทั้งสองจับดาบของตัวเอง ได้จับดาบเป็นความเงียบของตัวเองเอาไว้ตัวเขาได้ก้าวไปข้างหน้าก่อนจะฟาดไปที่คลื่นเสียงนะครับคมดาบผ่าอากาศนั้นได้เข้าปะทะกับพลังคลื่นเสียงของเย่เทียนซินกูเฉิงนะครับได้กระเด็นกูเฉิงที่กระเด็น ไปเพราะแรงระเบิดลมปราณก่อนหน้านี้เจ้าเองก็อยากจะตายสินะ และแล้วนะครับทั้ง3คนก็ได้สู้กันต่อไป บรรยากาศรอบข้างของจินถิงซานเต็มไปด้วยความปั่นป่วนและวุ่นวายนะครับมีพลังแผ่ซ่านไปทั่วทั้งดินแดนแต่ถึงแบบนั้นม่านพลังก็ยังคงสกัดกั้นพลังเรานั้นเอาไว้ได้ในตอนแรกนะครับพลังคลื่นนภาของเย่เทียนซินไม่ได้รุนแรงอะไรแต่เมื่อมันถูกปลดปล่อยออกมามากขึ้นพลังคลื่นนภาของเย่เทียนซินนะครับก็ได้ไหลออกมาราวกับกระแสน้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุดคลื่นน้ำอันเย็นเยือกนะครับได้ถาโถมเข้าใส่เป้าหมายอย่างไม่หยุดยั้งเย่เทียนซินนะครับที่สวม ชุดขาวนะครับกำลังจ้องมองคู่ต่อสู้ทั้งสองอยู่ไม่น่าแปลกใจเลยที่ศาลาจินถิงซานจะสยบทั่วทั้งใต้หล้าได้ศิษย์คนแรกอย่างยู่เฉิงไอและศิษย์คนรองอย่างยู่ ศิษย์คนแรกอย่างยู่เฉิงไอและศิษย์คนรองอย่างยู่ชางหลงต่างก็เป็นยอดฝีมือที่โดดเด่นด้วยกันทั้งคู่แม้แต่ศิษย์คนที่6เองก็เก่งกาจเช่นนี้ข้าไม่แปลกใจเลยไม่แปลกใจจริงๆหัววูเตานะครับที่เห็นพลังของเย่เทียนซินได้อุทานออกมาด้วยความตกตะลึงพลังวิชาคลื่นนภาช่างงดงามนางกำลังต่อสู้กับศัตรูถึง2คนถ้าหากไม่เห็นกับตาข้าไม่มีทางเชื่อแน่ เรื่องที่พวกเราควร ให้ความสำคัญในตอนนี้นั่นก็คือต้องรีบปลุกท่านปรมาจารย์ให้ตื่นมากกว่าเมื่อได้ยินแบบนี้นะครับเล่งลั่วก็ได้ปฏิเสธไม่เจ้าหมายความว่ายังไงเมื่อใครก็ตามที่อยู่ในสภาวะหลับไหลแบบนั้นมันอาจจะเป็นอันตรายร้ายแรงได้ถ้าหากเราพยายามปลุกท่านปรมาจารย์เล่งลัวให้เหตุผลเฮ้แล้วเจ้าจะบอกให้พวกเรายืนอยู่เฉยๆอย่างนั้นเหรอผู้อาวุโสคนอื่นๆต่างก็ดูหงุดหงิดได้เห็นได้ชัดเจนเด็กสาวคนนั้นน่ะพึงฝึกฝนตัวเองจนมีพลังอวตารดอกบัว8กีบได้เท่านั้นนางน่ะคงจะรับมือกับคนทั้งสองได้เพียงแค่พักเดียวเท่านั้นทุกคนต่างก็พยักหน้าเห็นด้วยนะครับในตอนนี้มันขึ้นอยู่กับเย่เทียนซินแล้วมันไม่มีความหมายเลยที่ผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว7กีบและผู้ที่อยู่ด้านล่างจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้นอกจากผู้ที่มีพลังวรยุทธ์สูงสุด ที่ยังเหลืออยู่ก็คือหมิงซื่ออินนี่ผมอ่านผิดหรือเปล่านะครับตัวเขานั้นคือผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว5กีบเพียงเท่านั้นใช่ครับในที่นี้หมิงซื่ออินนะครับเป็นผู้ที่มีพลังอวตารมากที่สุดแล้วณตอนนี้ก็เหล่าผู้อาวุโสทั้ง4ก็มีพลังอวตารดอกบัว4กีบนะครับหมิงซื่ออินเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว5กีบแต่มันยังไม่ได้ตัดดอกบัว ตูมตูมตูมบนอากาศนะครับยังคงเกิดการปะทะกันของพลังอย่างมหาศาลและต่อเนื่องเย่เทียนซินนะครับใช้สมาธิอย่างมากกับการโจมตีแต่อย่างไรก็ตามนะครับการต่อสู้ กับ คนที่มากประสบการณ์นะครับคู่ต่อสู้ของนางก็คือหลิวเก๋อผู้ที่ครอบครองอาวุธระดับสวงสวรรค์ขั้นสุดยอดอย่างดาบแห่งความเงียบนะครับและนอกจากนี้ยังมี1ใน8แม่ทัพใหญ่ของราชองครักษ์1ใน8แม่ทัพใหญ่ราชองครักษ์ของเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์อย่างกูเฉิงอีกผู้มีประสบการณ์ในการต่อสู้ที่สูงส่งในสนามรบนะครับการต่อสู้กับยอดฝีมือพร้อมกันถึง2คนมันเป็นอะไรที่ยากลำบากอย่างไม่ต้องสงสัย1ชั่วโมงต่อมาการต่อสู้นะครับค่อยๆถึงจุดสิ้นสุดการต่อสู้นี้ไม่ได้รุนแรงเหมือนกับในตอนนั้นในขณะนั้นเองนะครับกูเฉิงสังเกตเห็นพลังงานรอบตัวของลู่โจวเกือบที่จะจางหายไปแล้วฝ่าบาทพลังป้องกันของผู้อาวุโส จีเทียนเต้าใกล้จะหมดลงแล้วข้าจะจัดการกับแม่นางนั่นเองดีหลิวเก๋อเองนะครับก็สังเกตเห็นเช่นกันในที่สุดโอกาสที่จะจัดการกับลู่โจก็มาถึงจะตายอย่างนั้นเหรอกูเฉิงนะครับได้ชูนิ้วทั้งสองขึ้นมาตัวเขาตั้งใจแน่วแน่แล้วก่อนที่จะกัดไปยังปลายนิ้วของตนและแล้วเลือดบนปลายนิ้วก็ได้หยดลงไปที่เครื่องรางด้านซ้ายนะครับ หยดไปที่มือด้านซ้ายนะครับเครื่องรางส่องประกายสีทองนะครับถูกย้อมไปด้วยเลือดสีแดงเข้มจากเลือดของเขาในทันทีสาวน้อยข้านะไม่ได้ถูกเรียกว่าแม่ทัพใหญ่เพราะโชคช่วยหรอกนะเครื่องรางสีแดงนะครับได้ร่ายรำในอากาศก่อนที่จะก่อตัวกันจนกลายเป็นมังกรขนาดยักษ์พลังมังกรเครื่องรางขนาดแน่นไปด้วยตัวอักษรพลังมังกรนะครับได้พุ่งเข้าหาเย่เทียนซินเย่เทียนซินนะครับได้โยนห่วงแห่งรักออกมานางได้ใช้ห่วงจู่โจมมังกรตัวยักษ์พร้อมกับวิชาคลื่นนภาที่นางมีมังกรที่พุ่งทะยานเข้าหาเย่เทียนซินนะครับไม่ต่างอะไรกับมังกรที่กำลังแหวกว่ายอยู่ท่ามกลางคลื่นมหาสมุทรการต่อสู้เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นหลายเท่าสีหน้าของหลิวเก๋อยังคงไม่แยแสอะไรนะครับลวดลาย สีแดงบนดาบแห่งความเงียบยังคงส่องประกายเจิดจ้าหลิวเก๋อนะครับได้ใช้ปลายเท้าเคาะไปที่อากาศ ตัวเขาได้จับดาบแห่งความเงียบเอาไว้อย่างแน่นนะครับก่อนที่จะบินไปหาลู่โจวไม่หยุดเขาซะเร็วรีบนั่นคือพลังเครื่องรางมังกรของลัทธิคงจือที่ถูกใช้โดยผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัว8กีบสาวน้อยอย่าประมาทไปเหล่าผู้อาวุโสต่างก็กระทืบเท้าเตือนด้วยความหงุดหงิดนะครับผู้อาวุโสทั้งสี่ของจีนถิงซานได้ออกจากม่านพลังในทันทีหลิวเก๋อนะครับดูเหมือนจะคาดคิดเอาไว้แล้วตัวเขาได้ใช้มือซ้ายที่ว่างอยู่สร้างพลังฝ่ามือหลากหลายฝ่ามือนะครับอย่างสุดกำลังโจมตีไปที่เหล่าผู้อาวุโสทั้งสี่ตูมยก ตูมตูมตูมผู้อาวุโสทั้งสี่นะครับถูกฝ่ามือขับไล่หลิวเก๋อนะครับก็เล็งดาบไปที่หัวของลู่โจดวงตาของตัวเขาเป็นประกายในขณะที่พูดออกมาอย่างเย็นชามันจบแล้วล่ะพี่จี ในตอนนั้นเองนะครับเย่เทียนซินก็ได้ปลดปล่อยสุดยอดเคล็ดวิชาออกมา นางได้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดเพื่อเข้าใกล้หลิวเก๋อนะครับนางเลือกที่จะใช้ฝ่ามือโจมตีไปที่ดาบแห่งความเงียบเครงหลิวเก๋อขมวดคิ้วฝ่ามือของเย่เทียนซินนะครับได้หักเหคมดาบแห่งความเงียบงันนะครับจนทำให้พลาดหัวของลู่โจไปแค่นิดเดียวสิ่งที่เย่เทียนซินต้องแลกนั่นก็คือการถูกเครื่องรางมังกรนะครับทองคำโจมตีชั่ว ตูมเครื่องรางมังกรนะครับกระแทกเข้ากับหลังของเย่เทียนซินอย่างจังทุกอย่างนะครับเกิดขึ้นในชั่วพริบตาไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ลู่โจนะครับเกือบที่จะโดนกุดหัวนะครับดีที่เย่เทียนซินของเรานั้นได้ช่วยไว้ทันแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับนางก็เป็นคนที่ต้องโดนเล่นงานแทนศิษย์น้องหกศิษย์น้องหกเย่เทียนซินนะครับเพิ่งฝึกฝนตัวเองจนกลายเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบเมื่อไม่นานมันวิเศษมากแล้วที่นางสามารถรับมือกับยอดฝีมือทั้งสองคนได้นานถึงขนาดนี้นางได้ทำดีที่สุดแล้วดวงตาของทุกคนเบิกกว้างนะครับเมื่อเห็นชุดสีขาวของนางนั้นแปดเปื้อนไปด้วยเลือดเย่เทียนซินล้มลงในขณะที่นางล้มลงได้แต่เหลือบมองไปที่ลู่โจนะครับภาพที่นางเห็นนั้นดูเหมือนจะค้างคาใจเย่เทียนซินในตอนนั้นเองความคิดนับพันก็ได้ไหลผ่านจิตใจของนางนางจำได้ดีนะครับว่าสาวกคนอื่น ทะเลาะกันเช่นไร นางที่ออกจากจินทิงซานนะครับรู้สึกเคว้งคว้างในที่สุดนางก็ถูกผู้เป็นอาจารย์ทำลายวรยุทธ์นางรู้สึกโกรธแค้นและสิ้นหวังเป็นอย่างมากนางได้ไต่ถามตัวเองว่ารู้สึกเสียใจไหมไม่ว่าจะเป็นยังไงเย่เทียนซินยังคงเหมือนเดิมนางไม่เคยคิดเสียใจที่ได้ช่วยเหลือผู้เป็นอาจารย์ในวันนี้ทุกอย่างล้วนแล้วแต่มี กรรมและทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีวัฏจักรนางต้องชดใช้กับความผิดของตัวเองรอยยิ้มพึงพอใจนะครับได้ปรากฏบนใบหน้าครั้งสุดท้ายของนางนะครับทุกอย่างกำลังจะสิ้นสุดลงหลังจากการโจมตีได้ผลนะครับ กูเฉิงก็ได้ตะโกนออกมาเจ้าประเมินตัวเองมากไปสาวน้อย การโจมตีด้วยดาบของหลิวเก๋อนะครับถูกเบี่ยงไป จากหัวของลู่โจนะครับไปกว่า1 เมตรมันพลาดเป้าไปเพราะฝ่ามือมันพลาดเป้าไปเพราะฝีมือของเย่เทียนซินนั่นเองในเวลาวิกฤตนะครับในที่สุด ก็มีดอกบัวสีฟ้าเบ่งบานที่รอบตัวของลู่โจตุ้มเกิดขึ้นพลังแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณแห่งนี้ ในยามนี้นะครับ พลังดอกบัวสีฟ้าได้เบ่งบานนะครับมันได้ปลดปล่อยพลังกระแทกไปที่หน้าอกและด้านหลังด้านข้างของหลิวเก๋อ ตุ้มหลิวเก๋อรู้สึกตัวนะครับจากแรงกระแทกได้ดี พลังของมันไม่ได้ลดน้อยลงเลยนะครับมันยังคงแผ่ซ่านต่อไปพลังดอกบัวสีฟ้าได้จู่โจมคู่เฉิงผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวแปดกีบเช่นกันตุ้มทั้งสองคนนะครับกระเด็นไปราวกับว่าวที่สายขาดทั้งคู่ต่างก็กระอักเลือดออกมา เป็นเพราะผลกระทบที่ทำให้กูเฉิงนะครับบาดเจ็บมากกว่าเดิมในตอนนั้นเองนะครับลู่โจที่กำลังนั่งสมาธิอยู่บนดอกบัวสีฟ้าก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นดวงดาวในท้องฟ้านะครับยามค่ำคืนดูเหมือนจะเติมเต็ม ประกายในดวงตาของเขาได้อย่างดีในที่สุดพลังคัมภีร์วิเศษจากคัมภีร์มนุษย์และคัมภีร์โลกาก็ได้ถูกใช้งานแม้ว่าพลังวิเศษของคัมภีร์มนุษย์จะหมดลงนะครับแต่พลังวิเศษจากคัมภีร์โลกากลับมาใช้งานได้ในทันทีในที่สุดลู่โจก็ออกมาจากการเก็บตัวฝึกฝนจนได้ลู่โจสับสนกับภาพที่ได้เห็นนะครับตัวเขาเห็นหญิงสาวชุดขาวกำลังดิ่งลงสู่ผืนเจ้าศิษย์ไม่รักดี จากนั้นนะครับลู่โจก็มองไปที่หลิวเก๋อและคูเฉิงที่กำลังบินมาทำไมเจ้าพวกนั้นถึงได้รับบาดเจ็บกันหลิวเก๋อและคูเฉิงนะครับพูดไม่ออกลู่โจค่อยๆลุกขึ้นก่อนที่จะตรวจสอบสภาพรอบตัวดอกบัวสีฟ้าใต้เท้าของเขาจางหายไปหมดแล้วตัวเขามองเห็นผู้อาวุโสทั้งสี่นะครับรวมไปถึงผู้ฝึกยุทธหญิงที่อยู่ด้านล่างเย่เทียนซิงนะครับตกลงใส่ม่านพลังอย่างรุนแรงตูมม่านพลังมีผิวอันราบเรียบราวกับกระจกนะครับเย่เทียนซินนั้นยังคงไหลตามลงไปตามหน้าผาเลือด สีแดงของนางได้เปื้อนชุดสีขาวมากกว่าเดิมลู่โจขมวดคิ้วนะครับภาพทุกสิ่งอย่างทำให้ตัวเขาเชื่อมโยงเหตุการณ์ทุกอย่างได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้กำลังถูกฉายซ้ำในใจของลู่โจแม้ว่าเขาจะอายุมากแล้วนะครับแต่ลู่โจก็ไม่อาจที่จะควบคุมอารมณ์ได้อีกลู่โจที่ประเมินสถานการณ์ได้ทั้งหมดก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วตัวเขาได้ปลดปล่อยพลังฝ่ามือนักบวชปีศาจอันใหญ่ยักษ์ลงมาในขณะที่เย่เทียนซินกำลังตกลงมานะครับนางก็ได้เห็นฝ่ามือที่คุ้นตา ระหว่างการต่อสู้ที่หุบเขาตะวันฟ้านะครับลู่โจได้ใช้พลังฝ่ามือนักบวชเพื่อจับกุมเย่เทียนซินก่อนที่จะทำลายวรยุทธ์ที่มีของนางไปแต่ในตอนนี้พลังฝ่ามือนักบวชปีศาจนั้นมันกำลังบินมาหานางอีกครั้งครั้งนี้มันได้ช่วยเหลือนางเอาไว้พลังฝ่ามือได้ช่วยให้เย่เทียนซินนะครับไม่ตกลงสู่พื้น ลู่โจสัมผัสได้ถึงพลังที่ สัมผัสได้ถึงพลังชีวิตที่รั่วไหลจากเย่เทียนซินนางกำลังจะตายเย่เทียนซินนะครับเงยหน้าขึ้นมองผู้เป็นอาจารย์ด้วยความยากลำบากดวงตาของนางนั้นเต็มไปด้วยความน้ำตาท่านอาจารย์เจ้าไม่เสียใจอย่างนั้นเหรอที่ได้ช่วยข้านะเจ้าไม่เสียใจที่ได้ช่วยข้าอย่างนั้นเหรอในที่สุดลู่โจก็ได้พูดขึ้น เพื่อตอบแทนความใจดีของท่านอาจารย์ด้วยชีวิตข้าข้าไม่เคยคิดที่จะเสียใจเย่เทียนซินนะครับได้พูดออกมาสั่นเครือนี่คือคำสั่งเสียสุดท้าย ลู่โจส่ายหัวก่อนที่จะถามกลับอีกครั้งเจ้าไม่โกรธข้าอย่างนั้นเหรอที่ข้าขับไล่เจ้า ออกจากจินถิงซานข้าไม่เคยโกรธท่านเลยพลังชีวิตของนางนะครับกำลังไหลออกจากตัวเรื่อยๆมันเหมือนกับวิญญาณที่ไหลออกจากร่างกายเพียงชั่วพริบตาเดียวนะครับบัดนี้ผมของนางจากสีก็ได้เปลี่ยนกลายเป็นสีขาวโพลนนะครับท้ายที่สุดแล้วสติของนางก็ได้เรือนร่างพลังเครื่องรางมังกรทองคำได้สร้างความเสียหายรุนแรงให้กับนางนะครับ เย่เทียนซินในตอนนี้นั้นกำลังจะตายอย่างไม่ต้องสงสัยก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็มาดูต่อกันในตอนหน้านะครับ ก็เสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ลู่โจนั้นลืมตา ตื่นช้าไปหน่อยเนาะ ทำให้เหตุการณ์นี้ทำให้เรานั้นต้องเห็นเย่เทียนซินนะครับ จนนางนั้นนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสตอนนี้พลังวิญญาณนั้นรั่วไหลออกจากร่างกายแล้วนะครับก็มีโอกาสและความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงที่นางนั้นจะต้องเสียชีวิตเนาะแต่ดูจากสีผมก็รู้นะครับจากผมของสีคนปกติจู่ๆมันก็กลายเป็นสีขาวนะครับสำหรับผู้ฝึกยุทธนั่นก็คือการสูญเสียอายุขัยไปในพริบตานั่นเองก็ต้องมาดูกันนะครับว่าจะรอดหรือร่วงก็น่าเสียดายเนาะเพิ่งได้พลังอวตารดอกบัว8กีบแต่ต้องมารับคมดาบคมฝ่ามือ แทนลู่โจนะครับก็เลยมีสภาพแบบนี้ลู่โจของเราก็แหม่ลีลาเหลือเกินกว่าที่จะตื่นเนาะทำให้ความเสียหายครั้งนี้นะครับถือได้ว่าประเมินค่าได้ยากเลยเนาะก็มีเหล่าผู้อาวุโสหลายคนได้รับบาดเจ็บเย่เทียนซินก็กำลังจะตาย แล้วก็นั่นแหละครับไม่รู้ว่าจะมีการสูญเสียมากกว่านี้อีกหรือเปล่าต้องมาดูในตอนหน้านะครับยังไงลู่โจของเราก็ตื่นลืมตาตื่นขึ้นมาแล้ว นั่นแหละครับหวังว่าเขาจะสามารถกู้สถานการณ์เอาไว้ได้เนาะเหลียวเก๋อที่มาพร้อมกับกล่องปริศนาของเขานะครับเขาจะมีของเล่นและอาวุธลับอื่นๆไว้เผด็จศึกต่อสู้กับลู่โจอีกหรือไม่ก็ต้องมาติดตามในตอนหน้าแต่บอกได้เลยนะครับว่าคู่นี้เดี๋ยวมี สู้กันต่อแน่นอน จะไม่ให้ลู่โจโมโหได้ยังไงล่ะครับเล่นงานเรา โอ้ยไม่ให้เกียรติเลยนะครับจะบอกว่ามันให้เกียรติก็ไม่เชิงนะครับก็เล่นซะยับเลยนะครับแถมยังเล่นตอนที่ลู่โจไม่ได้ลืมตาตื่นขึ้นด้วยก็โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนสวัสดีครับ